สวัสดีครับ วันนี้ก็ มา เปิดเว็บของไดว่ามาดู เพราะว่าไม่รู้จะ ยังไงดี <laughs> ฝนมันตกตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงตอนนี้ ตอนนี้ก็เกือบเที่ยงแล้วเพราะยังตกอยู่นะ แต่เบาลงผมก็เลยมานั่งอัดเสียงละกัน อ่ามา ทำเรื่องมาดูว่าเฮ้ยไดว่ามันมีอะไรใหม่ๆ มาเปิดดูครับ ตอนนี้ไดว่ามันก็ออก อ่า Street Air ที ดับเบิลยู ไปแล้ว ก็หลายๆคนก็น่าจะ ได้ใช้กันไปแล้ว แล้วก็ product ต่างๆของ ไดว่าเนี่ยตัวใหม่ๆอ่ะนี่ครับ สองพัน ยี่สิบ อ่ะ ตอนแรกนึกว่าจะไม่ค่อยจะมีตัวอะไรออกมานะ แต่ว่าจริงๆแล้วไดว่ามีตัวที่รอออกในปีนี้ เพียบเลยนะครับ คืออย่างเงี้ย คันเบสเนี่ยมีอยู่กี่อันเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดอ่าแต่ว่าพวกคันเบสพวกนี้คนไทยไม่ค่อยรู้จักมากหรอก เพราะคนไทยชอบรู้จักแค่อ่าไดว่าสตรีทอะไรประมาณนี้กับคันเบสที่ห้ออื่นไปเลย ส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นไดว่าคนไทยจะคิดถึงรอก ใช่ไหมคิดถึงรอกมากกว่า ซึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยไดว่ามันก็เพิ่งออกไอ้ตัวนี้ไปอ่า เป็น เนี่ยครับ เป็น Alpha Air ที ดับเบิลยู ใช่ไหมเพิ่งออกไปเดือนห้าหลายคนก็ มีเล่นกันบ้างแหละ อ่าแล้วก็น่าจะมีรีวิวกันแล้วด้วยแหละนั่นแหละรีวิวคนไทยเนี่ย อ่า ตัวนี้มา Make in Thailand นะครับอ่าเราจะไม่พูดถึงมัน เพราะว่าวันนี้ผมจะมาพูดตัวใหม่ที่ไม่ออก อืม ขยับมาดูตัวนี้ครับนี่มันจะมีร่องตัวใหม่สองตัวนี้ครับ ที่เพิ่งขึ้นมาเลย ยังไม่ออกเหมือนกันครับ เป็น ตัวนี้ครับ อ่า ได้ว่าเขาเรียกว่าอะไรวะแข้งแคทแคทอ่าแคท นั่นแหละ แคทที่แปลว่ายอดเยี่ยม ประมาณนี้มั้งนั่นแหละ อ่า มันจะออกมา เดือนเจ็ดครับ ออกมาเดือนเจ็ดเป็นสปินนิ่ง ราคาย่อมเยาคิดว่าน่าๆหลายคนน่าจะมองกันแล้วแหละว่าเฮ้ย น่าเล่นว่ะ เพราะว่ามันเป็นรอกราคาถูกครับ ราคาย่อมเยาเลยแหละ ราคาถ้าตัวประมาณ เบอร์สองพันประมาณพันสาม พันสี่ ร้อยบาทบวกลบนิดหน่อยครับ เพราะว่า ราคาค่าราคาของมันอยู่ที่อ่าหกพันสี่ร้อยเยนอืม ประมาณพันสามพันสี่ ถ้าเกิดโชคดีมาไทยอาจจะถูกลงครับ อืม เดี๋ยวลองดูหน้าตามันนี่ครับ make in อ่า ตัวนี้ make in เวียดนามครับ นี่ชัดๆเลยไหม make in เวียดนามนะ ไม่ใช่ make in Thailand ครับ ไม่ไม่ไม่ใช่ผลิตที่ไทยอันเนี้ย อ่า นี่ครับ body spool น่าจะเป็นอลูมิเนียมนะ อืม เห็นไหม ก็สมราคาครับ แต่ดูดีนะ โอเค เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของมันกัน อ่า ก็คือมันใช้ New Standard Small Spinning Reel แอล ที ครับ Concept แอล ที นั่นแหละ นั่นแหละ แอล ที Concept อ่า น้ำหนัก ที่น้ำหนัก สองร้อยสามสิบห้า กรัมที่เบอร์ ยี่สิบ เบอร์ สองพันห้าร้อย อ่า เบอร์ สองพันห้าร้อย นะ อ่า ทักเกียร์ ดิจิตเกียร์ แล้วก็ เอ ที ดี อ่า long cast เอ บี เอส spool ครับ อ่า ลูกปืนสี่ตัวนะ นี่ครับ เออดูนี่ ดูนี่ ดูนี่หน่อย ดูซิ Stopper ไอ body ก็ถือว่าเป็นรอกที่ดูดีสำหรับ พันสามร้อย บาท อ่า แอล เอส โฟร์ Body Material อันนี้เป็นอลูมิเนียมจริงด้วยครับ spool เป็นอลูมิเนียม อันนี้ก็เป็นมาตรฐานของรอกเขา แต่ว่านะความแม่นยำอาจจะน้อยลงกว่ารอกราคาแพง อ่า มาดูเบอร์ใช่ไหม แอล ที สองพัน แอล ที สองพัน ครับ อ่ารอบมาตรฐานอยู่ที่ ห้าจุดสอง นะ สูงสุดอยู่ที่ หกจุดสอง อ่า อ่า ห้าจุดสอง เนี่ย กำลังเบรกก็คือ ห้า เยอะอยู่นะ กำลังเบรก ห้า กิโลเนี่ย อ่า ใส่สาย สี่ ปอนด์ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ใส่สายไนลอนนะ สี่ ปอนด์ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่า พี อี ศูนย์จุดหก ได้ สองร้อย เมตร อันนี้คือการประมาณนะ เพราะ พี อี แต่ละเส้นมันก็ หน้าตัดไม่เท่ากัน ถูกไหม ลูกปืน สี่บวกหนึ่ง นี่ครับ หกพันสี่ร้อย มีแบบ S แบบ S ก็ใส่สายน้อยน้อยลงไปอีก อะไรเงี้ย สูงสุดอยู่ที่ แอล ที หกพันหกร้อย นะครับ อ่า ก็ใครที่ กำลังรอที่จะ ซื้อรอกรุ่นใหม่ถูกๆ อะไรเงี้ย ลองรอตัวนี้ได้ ตัวนี้ผมว่าน่าจะมาไทยประมาณเดือน อ่า น่าประมาณเดือนแปดนะ เดือนเจ็ดยังไม่น่าจะมา เดือนเจ็ดน่าจะขายแล้ว แต่ว่าเดือนแปดถึงจะมาไทย แต่ปุ๊บๆอัดมาเลยนะ <laughs> ต่อไปเรามาดูตัวนี้ครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็เนี่ยเพิ่งมาเนี่ย <coughs> ยังไม่ออกเหมือนกัน เป็นรอกทะเล ไอตัวเมื่อกี้ก็ออกก็ใช้กับงานทะเลได้นะ ไอตัวนี้มีดิจิตอลด้วย แต่ว่าไม่ใช่เป็นแบบมอเตอร์ที่แบบไฟฟ้าหมุนให้นะครับ อ่า เป็นแค่เหมือนกับวัดระยะให้ โอเค ตัวนี้ผมก็เห็นของ เออรู้สึกใจว่าก็จะมีรุ่นเก่ากว่านี้อยู่ ชิมาโน่มีปะวะน่าจะมีนะ อันนี้จะมีขายตอนเดือนเจ็ดครับ ไหนดูซิว่ามันจะมี บอก อันนี้เราไหม Make in อะไร ไม่มีบอกนะครับ ตัวนี้ พี อี ศูนย์จุดสี่ สองร้อย เมตร พี อี ศูนย์จุดห้า สองร้อย เมตร พี อี ศูนย์จุดหก สองร้อย เมตร เฮ้ทำไมเท่ากันหมดนั่นแหละ อ่า Super Metal Frame ร้อย เมตร เอ้ยไม่ใช่ ร้อยมิลลิเมตร เป็นแขนหมุนนะร้อยยาว ร้อยมิลลิเมตร เป็น อี วี เอ นะครับ อ่า นี่ครับ อันนี้ one punch one take เกียร์ก็มีอยู่ หกจุดสาม หมื่น อืม อ่า นี่ครับ ดูว่าจะมีอะไรบ้าง ตัวนี้ผมไม่ค่อยช่ำชองอ่ะ ผมไม่เคยใช้รอกแนวนี้ แต่ผมเคยเห็นคนเอาไปจิกนะ คือจิกได้ แต่เหมือน spool มันไม่ตื้นอ่ะไอ้ spool มันตื้นนะ ใช่ไหมเนี่ยครับ spool ตื้น อย่างนี้ก็จุสายได้น้อยครับ อืม เป็นรอกทะเลแท้ๆทำไมต้อง spool ตื้นด้วยไม่เข้าใจ โอเค ก็ ดูสเปคของมันดัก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  อืม นี่ครับ อ่า เกียร์ก็ หกจุดสาม นะครับ น้ำหนัก สองร้อยสี่สิบห้า กรัม เออเบานะ นึกว่าจะหนักกว่านี้ อ่า เป็นแขนคู่ยาว ร้อยมิลลิเมตร อี วี เอ จุสาย ตามนี้เลย เห็นไหม อืม ไม่รู้มันคิดยังไง อ่ะ ลูกปืนมีอยู่ ห้าบวกหนึ่งครับ ราคา หมื่นห้าพัน เยน อ่า หมื่นห้าพัน เยนเนี่ย ก็ประมาณเท่าไหร่นะ อ่า ประมาณ ห้าพัน หกพัน บาทเนี่ยครับ โอ้ย ก็ถูกนะ สำหรับรอก ประมาณนี้มีระบบดิจิตอลด้วย เอ๋ ราคามันผิดหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> ก็เดี๋ยวมาสรุปเลยละกันว่าเดือนเจ็ดเนี่ย เดือนเจ็ดเนี่ยไดว่าเนี่ยจะมีรอกออกมาแน่ๆแล้วอ่ะ ออกมาสองรุ่นครับ ให้คนไทยได้ใช้ แต่คนไทยอาจจะได้ใช้ กันที่เดือนสิบนะครับ อ่า ก็มีตัวนี้ครับ ไอตัวนี้ตัวหนึ่งเป็น spinning ที่พูดไปแล้ว ใช่ไหม spinning ราคาประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาท กับไอตัวนี้ตัวหนึ่ง ไอตัวนี้ก็เป็นรอกทะเล อ่า รอกจืดก็ใช้ได้นะ อ่า เป็นรอกที่เหมือนจะเป็นรอกใหญ่ แล้วก็แต่ว่ากลับเป็น spool ตื้นนะ เนี่ยครับ มันก็เลยดูแปลกๆหน่อย ครึ่งๆกลางอ่ะ อาจจะเอาไปจิกน้ำไม่ลึกได้ดี แล้วมันก็ข้อดีคือมันสามารถวัดระยะได้อะไรประมาณนี้ด้วยครับ อืม ก็ ยังไงถ้าเกิดอยากได้ก็เก็บเงินรอได้เลยเดือนเจ็ดเดือนแปดได้เจอแน่นอนในไทย โดยเฉพาะสปินนิ่งอ่ะมาก่อนแน่ มันเป็นรอกที่น่าใช้มากๆสำหรับคนที่รอของไม่แพงครับ เอาล่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ก็ขอ ให้นะนะช่วยกันกดติดตามกดกระดิ่ง แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันต่อในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ